วางเลย วางเลย หนักไหมเนี่ย
นิดหน่อยค่ะ
สวัสดีทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่ ต้องถ่ายใหม่เลย ผมต้องบอกก่อนแนะนำว่าผมไปสั่งไฟไอ้นี่มานะฮะ ไอ อะไรเนี่ย ApexTime เนี่ยนะฮะ แกะออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ นะ เป็นกล่องประมาณนี้ แล้วก็ต้องรื้อต้องเสียดายต้องบอกก่อนเลยว่า ผมเสียดายมากกับคลิปที่แกะกล่องไปแล้วนะฮะ เหตุผลที่ว่าเมื่อวานนี้ได้รับของมาแล้ว แล้วปรากฏว่านะ อันนี้เป็นการ pre-order ไปราคาก็ค่อนข้างแพงนิดนึงกับร้านร้านหนึ่งในออนไลน์นะ ไม่ได้จะมาว่าร้านเขาแต่คือว่าที่อันนี้คือปกติผมก็สั่งของ ด้วยตัวเองแล้วก็รีวิวเองคือชอบก็เอามารีวิวใช้งาน แล้วก็เกิดมันดีเราก็จะแนะนำ คนที่อยาก ได้ของเหมือนกันอยากได้ของเล่นเหมือนกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็รีวิวให้กับร้านที่เขาเอามาขายด้วย แต่ปรากฏว่านะน้ำย้ำเลย ผมเจอปัญหาว่าอันนี้ผมรีวิวตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาแล้วก็ได้มา แต่นี้แล้วก็ให้ร้านมาส่งเมื่อวานนี้ได้มาจนประมาณหัวค่ำอ่ะ ก็ แกะเลยรีวิวเลย โดยที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไร ไอ้กล่องเนี้ยมันไม่น่าจะมีอะไรจริงๆ แต่นะฮะ มันต้องมีเทคนิคการใช้งาน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมโง่หรือเปล่านะ คู่มือของมันเนี่ยมันเป็นภาษาจีนนะฮะ มันเป็นภาษาจีนนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เสียบปลั๊กแล้วเปิดติดเลยนะ มันต้องมีการทำอะไรหลายๆอย่าง ก็มีการหัวเสียหัวร้อนเหมือนกัน ก็มีคนพูดบอกว่าแบบทำไมไม่ใช้ Google Translate หรืออะไร แต่จริงๆแล้วไอ้ของที่พวกนี้มันใช้งานไม่ได้เลยโดยเลยมันต้องมีการลิงก์อ่ะผมมาพูดให้ฟังว่า ถามว่าทำไม ถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะรีวิวตู้ก่อน ตู้เนี่ยนะ มันเป็นแบบนี้นะ เปิดมาเป็นแบบนี้ อันนี้มันเป็นกระจก อันนี้มันเป็นโลหะ อันนี้เป็นพลาสติกข้างล่างก็เป็นพลาสติกนะ ซึ่งมิติของมันเนี่ยก็ต้องเสียบไฟแบบนี้นะ มีอะแดปเตอร์นะ มีช่องเสียบไฟนะฮะ ซึ่ง แล้วมันก็มีอันนี้มาให้ อันเนี้ยมันจะเป็นฝาข้างบนมันจะเว้า แล้วก็เสียบเข้าไปแบบเนี้ยเพื่อที่จะต่อกับอีกตู้หนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเนี่ยไอ้ตู้ รีโมทหรือว่าตู้พวกเนี้ยมันค่อนข้างที่ราคาแพงแต่คือมันฉลาดก็คือว่าใช้รีโมทเลือกเปิดเป็นบางตู้ได้นะ มันถึงได้ต้องมีการใช้งานโดยที่ว่า linking กับตัวอันเนี้ย ตอนแรก เลยที่ว่าทำไมถึงได้ว่าเสียบแล้วเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ถูกไหมตอนแรกอ่ะเราสอบเสียบเสียบเสียบ อ่ะ นะ เสียบไปเลยเนี่ยพอเสียบไปปุ๊บเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะครับผมมันจะมีไฟติดเฉยๆนะ อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำอะไรไม่ได้เรากดรีโมทอะไรไม่ได้ผมก็เลยลองแล้วก็คือว่าลองถามร้านค้าเขาดูซึ่งจริงๆแล้วอย่างผมมาเป็นร้านบริการเหมือนกันขายของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรเนี่ยหรือว่าเราจะไปซื้อของเนี่ยวิธีการใช้งานถ้าเกิดสมมติว่ามันใช้งานไม่ได้ทันทีเนี่ยเราต้องมีการ1 2ลิงก์หรือว่าแจ้งลูกค้าแต่คือร้านค้าเนี่ยเขาไม่ได้บอกอะไรเลยพอถามไปแล้วเขาก็ไม่ ได้รับสายแต่เขาก็บอกว่าร้านปิดแล้วตอนนี้ผมก็เลย ค่อนข้างที่จะหัวเสียเหมือนกันนะฮะเขาก็บอกว่าไม่ดูแลอะไรยังไงผมหัวเสียแทนที่จะแบบจะขอคืนของเขาเลยด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอะไรแบบเนี้ยหรือว่ามันเป็นเทคนิคอะหรือว่า อย่างของผมเนี่ยหรือว่าร้านอื่นอะหรือว่าการต่อกันพาอย่างซื้อกันดั้มมาไม่มีคู่มือเขาก็ต้องปริ้นมาให้แต่คือว่ามันเป็นแบบเนี้ยผมบอกตรงคือผมทำความเข้าใจไม่ได้แล้วพอเรา กดแล้วเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้ผมก็ถึงได้ว่าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่เฮ้ย ไม่รู้มันจะด้วยเหตุผลอะไรก็ลองทุกอย่างแต่คือมันใช้งานไม่ได้จนในที่สุดติดต่อไป ร้านเขาก็บอกว่าหนึ่งเนี่ยร้านเขาปิดทำการแล้วนะฮะแต่คือในหน้าเพจก็บอกว่าเปิดถึง 4 ทุ่มครึ่ง จนในที่สุดแล้วผมก็เลยหัวเสียขอพูดนิดนึง เขาก็เลยแนะนำว่าคุณต้องกด linking กับตัวตู้ก่อน ถึงจะใช้งานได้แล้วไอ้พวกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้บอกว่าใช้ยังไงนะซึ่งไม่เป็นไรผมถือว่าเดี๋ยวผมมาจัดการเองแต่ผมต้อง complain ร้านค้าก่อนว่า ขายของที่แบบไม่สนใจลูกค้าแบบเนี้ย มันไม่ได้นะฮะคือ มันต้องใส่ใจลูกค้านิดนึงผมไม่ได้บอกว่าผมวิเศษแต่คือว่าเราซื้อของหรือว่าคุณซื้อของ มันต้องมีวิธีการใช้งานหรือถ้าเกิดคุณไปหาลิงก์อะไรมาก็ได้หรือว่าจะเขียนบอก ยังไงก็ได้เพื่อให้คนเนี่ยเอาไปและใช้ได้ไม่ใช่ว่าให้เขารู้สึกไม่ดีกับร้านแปลว่าผมก็ไม่อยากที่จะซื้อต่อแล้วเพราะว่าไม่มีการแบบดูแลหรือว่าบอกวิธีการแนะนำนะผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างหัวเสียผมบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมคืนของไปเลยดีกว่าเขาก็บอกว่าผมก็บอกว่าไม่ดูแลเลยเขาตอบกลับนะไม่ดูแลยังไง เป็นไงผมก็บอกถ้าเกิดไม่ผมขอโทษแล้วกันผมโง่เองนะอ่ะ จนในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามันต้อง linking กดปุ่มหนึ่งแล้วก็ต้องทำอะไรแต่อย่างอื่นเนี่ยไม่ได้บอก จนในที่สุดจบเรื่องนี้ไปเขาก็มาขอโทษขอโพยเรียบร้อยแล้วแค่ผมอยากจะพูดเพราะอึดอั้นตันใจมากมันค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะฮะต่อไปจบเรื่องนี้นะฮะเลยขอทิ้งท้ายนิดนึงว่าคุณขายของคุณต้องใส่ใจลูกค้านิดนึงนะครับหรือว่าคุณเอาของนำเข้าแบบนี้เข้ามาขายอ่ะคุณต้องมีวิธีการใช้งานด้วยไม่ใช่ว่ามีคนมาบอกว่าเฮ้ยไปหาใน Google Translate แปลเอาเฮ้ยผมซื้อของจากร้านคุณผมไม่ได้ซื้อของถูกจาก Shopee แล้วมาหาข้อมูลเองแบบนั้นน่ะผมจะไม่โทรหาคุณเลยเพราะผมซื้อของจากคุณผมจ่ายเงินให้คุณ นะจำไว้นะครับผมขายของแบบนี้ มันไม่มีใครซื้อซ้ำหรอกครับนะฮะโอเค ใครจะว่าผมนิสัยไม่ดีไม่ว่าแต่คือผมซื้อของมารีวิวและผมซื้อของมาอยากได้แต่ถ้าเกิดของมันใช้ไม่ได้มันไม่โอเคอ่ะโอเค กล่องมันเป็นแบบนี้พอผมลองมาใช้ดูเฮ้ยมันก็ใช้ได้นะอ่ะมิติมันเป็นแบบนี้เปิดนี้ด้านนี้มันเป็นกระจกข้างหลังเนี่ยเป็นพลาสติกสองฝั่งเนี่ยเป็นพลาสติกนะมันถอดออกได้แบบนี้นะแล้วก็มีฟิล์มลอกออกได้สำหรับคนที่อยากจะโชว์แล้วก็แบบไม่อยากให้ฝุ่นเข้าอย่างเงี้ยก็ใช้ได้หรือว่าคนที่อยากจะโชว์แล้วอยากจะ <coughs> หยิบได้ง่ายๆก็ได้นะฮะด้านบนแบบนี้มันมีไว้ทำอะไรไอ้แบบเนี้ยนะฮะร่องแบบเนี้ยมันร่องแบบเนี้ยมันมีไว้สำหรับเนี่ยมันมีร่องเสียบหมายความว่าไอ้ตู้ตัวเนี้ยมันสามารถต่อเป็นชั้นๆๆๆแล้วก็ต่อติดกันได้โดยใช้อันนี้แล้วก็ไฟเนี่ยก็ใช้อะแดปเตอร์อันเดียวแล้วก็ลิงก์ออกไปข้างในเนี่ยด้านเสาจะเป็น4เสาเป็นไฟ LED สีขาวกับสีเหลืองนะฮะสามารถที่จะเปลี่ยนได้แต่สิ่งที่เจ๋งก็ของมันก็คือฟังก์ชันนะฮะสมมติว่าผม linking ไปแล้วปุ่ม on off เนี่ยเรากดที่ตรงนี้เลย on ปุ๊บ นะฮะไฟ นะมันก็จะค่อยๆติดอ่ะกดอีกทีหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมดูด้านล่างเนี่ยเห็นไหมไฟมันจะติดด้านบนก่อนตึ๊ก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 แล้วก็สลับมาเป็นแบบนี้ แบบนี้นะฮะ ถ้าจะให้เห็นง่ายๆเลยเราปิดไฟไหม ปิดไฟปิดไฟปิดไฟนี่ สำหรับคนที่ซื้อนะครับผมอยากจะซื้อเนี่ยผมดูคลิปนี้เลยก็ได้นะฮะ ฟังก์ชันเนี่ยมันมีฟังก์ชันการใช้งาน เปิดปิดด้วยเสียงด้วยนะแล้วก็ฟังก์ชันคนนะเอาผมแบบไปไวๆนะกดหนึ่งทีมันก็จะมีฟังก์ชันเนี่ยไฟอยู่ด้านหลังอย่างเดียวนะฮะแล้วเปลี่ยนสีนะแบบนี้นะฮะต่อไปนะฮะ โหมดนี้มันก็จะสลับสีเหมือนกันนะฮะกลับด้านไปกลับด้านมานะฮะผมไปแบบไวๆฝั่งนี้นะ ไปที่ข้างหลังอย่างเดียวเปลี่ยนเป็นโหมดแบบนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนข้างหน้าอย่างเดียวก็เปลี่ยนโหมดจริงๆแล้วมันแตกต่างกันนะครับบางคนอาจจะดูไม่แตกต่างอ่ะอันนี้ เป็นโหมดแบบนี้เปลี่ยนสีนะ มันจะเปลี่ยนวนลูปไปอย่างนี้แต่ถ้าเกิดกดอีกทีนึง นะฮะ มันจะเกิดเป็นสีขาวกดอีกทีนึงนี่มันจะเป็นแบบนี้อ๋อ นะกดอีกทีนึงมันก็จะเป็นสีเปลี่ยนแบบนี้นะฮะสำหรับคนที่อยากจะทำ วิดีโอหรืออะไรเงี้ยไฟเนี่ยมันให้อารมณ์ได้ทั้งสองสีนะฮะอ่ะโหมดอีกโหมดนึงไปแบบนี้นะฮะมันก็จะ เปลี่ยนได้เราก็จะเลือกเปลี่ยนได้แต่ฝั่งนี้นี่ฝั่งเนี้ยมันทำอะไรไฟเนี่ยมันมีด้านบนเป็นเส้นๆแล้วก็มีเสาทั้งหมด4เส้นเราเลือกได้นะครับเราเลือกได้ว่าจะเอาด้านบนเนี่ย ไฟกี่ดวงเนี่ยเห็นไหมไฟด้านล่างอันสุดท้ายเนี่ยเราจะปรับให้มันเบายังไงก็ได้แล้วจะปรับเปลี่ยนสีให้เป็นสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้อ่ะเลื่อนมาอันที่2เนี่ยเห็นไหมเราจะปรับ step ยังไงก็ได้คือ custom ได้หมดเลยอันที่3แบบนี้นะแล้วเราเปลี่ยนสีแดงก็ได้ผมเปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็นสี แดงๆดูเห็นไหม นะ เราดีไซน์ custom ได้นะฮะด้านบนแม้กระทั่งเสา4เสาด้านข้างนะครับผมอ่ะผมจะเปลี่ยนเสานี่เสาตัวนี้สีสว่างขึ้นหรือดับไปเลยหรือจะเปลี่ยนสีไปเลยก็ได้นะอ่ะผมจะให้เสาฝั่งนี้นี่ดูเสาฝั่งนี้ นะเปลี่ยนสีดับหรือจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีแดง นะได้ไหมแดงไหม อะไรประมาณนี้แล้วกด reset ก็ reset ได้นะอะไรประมาณนี้นะสำหรับ ไอตัวไฟตู้ไฟอันเนี้ยไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวลองเสียบลองใส่เอาใส่ตู้ไฟเอาอันนี้ใส่ตู้ให้ดูนะ <coughs> นี่อย่างนี้ เนี่ยอันนี้มันเหมาะการใส่สเกล1:6สเกลนะครับเดี๋ยวจะเปิดด้านนี้ให้ดู แบบนี้ แบบนี้นะฮะใส่2ตัวแบบนี้เลย อ่ะ อย่างนี้ ปึ๊บ นี่ ขยับให้ดู นะอาจจะยืนไม่เท่นะแต่ทำให้ดูก่อนแบบนี้เราก็เลือกที่จะเลือกไฟได้ว่าจะเอาแบบไหนลองผมว่าผม ดิสโก้ให้ดูก่อนแล้วกัน นี่แบบนี้นะฮะปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้เราจะเลือกเป็นไฟแบบไฟเขาเรียกอะไรนะไฟผีสิงก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะนี่แบบนี้ เป็นไงเป็นไง เจ๋งอะ นะฮะเราเลือกเรา custom ได้เราอยากทำอะไรนี่จะปิด ข้างหน้าเปิดข้างหลังนะแล้วจะเปิด นี่ข้างหน้าอย่างเดียวจะปรับสีจะปรับอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับตามสไตล์สิ่งที่เราอยากได้นะฮะข้อดีของมันคือเราสามารถ custom ได้ว่าเราอยากได้ไฟเป็นแบบไหนอะไรเป็นแบบไหนอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะอ่ะเปิดไฟก่อนดีกว่านะ ใช้ได้เพราะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่อยากจะซื้อไปเพราะในเนี้ยมันเป็นสเกล1:6สำหรับโมเดล1 Transformer ตัวเล็กตัวใหญ่เงี้ยได้หมดนะครับผมเพราะว่ามันแต่คือแบบ size big size เนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะจริงๆความสูงของมันอยู่ประมาณนี้ความสูงของมันอันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ50เซน45เซนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วความกว้างเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ25เซนนะ20-25เซนอะไรประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ไปลองหาดูครับไฟอันนี้นะ Lazada ก็มีขายถูกกว่าร้านขายอีกนะครับผมก็ไปลองดูครับผมก็เอามาแนะนำสำหรับคนที่ชื่นชอบอยากจะมีตู้ไฟหรือว่า Showcase สวยๆเอาไว้ถ่ายรูปเฮียก็จริงๆแล้วจัดมาเดี๋ยวจะเอาฝาออกอะไรเงี้ยจัดถ้าบางทีถ่ายรูปพวกกันดั้มหรือว่าพวกทรานส์ฟอร์เมอร์หรือพวก ไอรอนแมนเงี้ยก็แนะนำนะฮะก็คือว่ามาเจออะไรที่ ร้านค้าที่เขาไม่ดูแลหลังการขายเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับคลิปนี้ผมทำรีวิวไอ้ตัวเนี้ยไว้ให้แล้วนะฮะหรือถ้าเกิดใครไม่เข้าใจจริงก็ inbox มาที่เพจ Thai Race RC ก็ได้ครับผมยินดีที่จะส่งลิงก์นี้ให้หรือว่า บอกว่ามันควรที่จะทำไงแต่คือว่าพอเข้าใจแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะใช้งานได้ ง่ายๆไปใช้งานได้แต่บางคนนะเบื้องต้นเลยนะถ้าเกิดสมมติว่าเปิดมาแล้วกดอะไรไม่ได้ให้กดตรงนี้ภายเวลาเปิดไฟติดเนี่ยให้กดตัวนี้นะฮะเมื่อจะได้ลิงก์กันได้โอเคคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับการติดตามนะครับผมไม่ได้อยากจะมาดราม่าแต่คือว่าเสียตังค์แล้วมันเป็นแบบนี้ไม่โอเคครับผม พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ยปะ นี่ โอ้